รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
การเดินทางของเราทั้งหลาย ต่างก็เดินทางอย่างมีเป้าหมายที่จะไปยังจุดที่ต้องการ แต่การเดินทางนี้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ว่าโดยวันจะผ่านไปก็ไม่ง่ายเลย ว่าโดยสัปดาห์ เดือนปี ก็ผ่านไปโดยไม่ง่ายเลย ขั้นเป็นอย่างนี้ เราท่านทั้งหลาย ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการเดินทาง เพราะชีวิตเป็นชีวิตที่ไม่แน่นอน มีวันที่จะโยกย้ายถ่ายเท มีวันที่จะถูกขยับปรับตามฐานะแห่งตนของตน เราทุกท่านทุกคน จำต้องเตรียมพร้อมเสมอ ในการเดินทางที่จะก้าวไปอย่างไม่มีวันกำหนด ว่ามากหรือน้อยก็ไม่กำหนด เราส่วนหนึ่งเข้าใจ จึงเตรียมพร้อมด้วยลักษณะที่ทำได้ง่าย ทำบุญตักบาตร ไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น มีโอกาสก็ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล แด่พระสงฆ์ผู้รักษาไว้ ซึ่งเครื่องหมายอันชัดเจนเป็นผู้แทน ขององค์บรมครูแห่งเราทั้งหลาย เราถึงมีการส่งเสริมสนับสนุนทุกรูปแบบ ในชีวิตของเราทุกคน เราเดินทางอย่างมีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์ที่แน่ใจ ว่าเราจะต้องเสริมเติมแต่งด้วยบารมี ด้วยความดีที่เราเห็นว่าพอทำได้ เช่นออกบวชเนคขมะ บวชเป็นสามเณรบวชเป็นภิกษุภาวะ และมีข้อปฏิบัติที่ผูกพันด้วยวัดปฏิบัติ อย่างไม่หยุดไม่หย่อน ดังศาลาพระสถา ก็ผูกสาธุชนไว้ ด้วยกิจกรรมทุกวัน 365 วัน ให้มีกิจกรรมที่ผูกพันอย่างนี้ต่อเนื่องกันอยู่ ตื่นขึ้นมาต้องมีส่วนรู้และรับผิดชอบ เปิดโอกาสไว้ให้ทุกภาคส่วน ได้ร่วมทำวัดสวดมนต์เช้า ร่วมทำบุญตักบาตร ร่วมไหว้พระสวดมนต์ ร่วมรับศีลห้ารับศีลแปด ร่วมถวายสังฆทาน และที่สุดก็ฟังธรรมนั่งสมาธิ เป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องของการเดินทางอย่างไม่มีวันหยุดวันหย่อน จนชีวิตจะหาไม่ ถือเป็นทางที่ไม่มีระยะที่แน่นอน เราไปอุดรก็บอกระยะทางที่ชัดเจน เราไปเชียงใหม่ก็มีระยะทางที่ชัดเจน เราไปใต้ก็มีระยะทางที่ชัดเจน เราไปทางทิศตะวันออกก็มีสุดปลายทางที่ชัดเจน ต่อให้เราต้องเดินส่วนหนึ่งของภาคอีสาน ก็มีระยะทางที่ชัดเจนในการเดินทาง มีวันเวลาที่บอกระยะโดยประมาณได้ แต่การเดินทางของหมู่เราทั้งหลาย ซึ่งเดินทางอย่างตั้งใจ เป้าหมายที่จะต้องชัดเจนกับวันเวลาที่จะจบ นั่นคือไม่มีใครที่รู้ได้ เมื่อรู้ไม่ได้ เราทุกคนจงตั้งใจจงใจ ที่จะเตรียมพร้อมอยู่เสมอ บอกกับตัวเองว่า ถ้าอยู่เราก็จะอยู่อย่างดีขึ้น ถ้าเราจะอยู่ต่อไปก็จะไปอย่างดีขึ้น และถ้าเราต้องตายเกิดมาใหม่ เราก็ตายเกิดมาใหม่ดีกว่าเดิม การเดินทางของพวกเราจึงต้องเตรียมพร้อมซึ่งความดีงาม ตามรูปแบบที่ปรารภและนำเสนออย่างนี้ทุกทุกวัน พิเศษสุดเราก็บอกกันว่า มีโอกาสเราก็บวชเนกขัมมะ มีโอกาสเราก็ส่งลูกส่งหลานบวชเป็นสามเณรเป็นภิกษุภาวะ ในศาสนานี้ เพื่อรักษาไว้ ซึ่งศาสนาบุคคล ศาสนาธรรม ศาสนาพิธีก็จะอยู่คู่กับเราไป จึงเปิดไว้ปีหนึ่งให้บวชเนกขัมมะตลอดทั้งปี บวชพระบวชเณร อยู่9 เดือน ยกเว้นงานศพ บวชจูงศพ บวชหน้าไฟ ก็บวชได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ อยากเห็นการบวชเนกขัมมะ อยากเห็นการบวชเป็นสามเณรเป็นภิกษุภาวะ ในศาสนานี้ของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มีโอกาสส่งเสริมสนับสนุน การบวชของสามเณรและของพระ เพื่อเป็นหลักใจแห่งการสืบไว้ ซึ่งศาสนาบุคคล ต่อติดศาสนาวัตถุ ต่อติดศาสนาธรรม ต่อติดกับศาสนาพิธีอย่างต่อเนื่องทุกวัน เราทั้งหลายเราเชื่อว่าการเดินทางของพวกเรา เป็นการเดินทางต้องมีเสบียงกลาง เสบียงของพวกเราก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราทั้งหลายทำได้ เรียกว่าทำบุญตักบาตร ไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น ฟังธรรมนั่งสมาธิ เป็นที่สุดของที่สุดแล้ว ก็ส่งเสริมการเป็นสามเณรเป็นภิกษุภาวะ ในศาสนานี้ตามความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ซึ่งก็มีความตั้งใจที่ตรงต่อพุทธประสงค์โดยแท้ หมู่เราอย่างพอมีโอกาส เปิดไว้ให้บวชกันทุกเดือน ยกเว้นเข้าพรรษา ออกพรรษาก็ถือสะดวกบวชได้ทั้ง9 เดือน 9 เดือนก็บวชพระบวชเณร นี่เป็นส่วนสำคัญต่อกิจกรรมที่ทำทุกวี่ทุกวัน เพราะถ้ามีผู้นำ คือสงฆ์ เป็นองค์แทนแห่งศาสนาบุคคล ศาสนาทายาท เราก็ได้รับความสะดวกสบายดี เพราะมีผู้นำ ผู้ตามนั้นไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่ งั้นการให้โอกาสลูกหลานบวชเป็นสามเณรเป็นพระ จึงเป็นวาระที่ควรได้กระทำ เป็นกิจกรรมที่ตั้งใจบวชตลอดมา 40 ปี ก็ถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติ ส่งเสริมการบวชสามเณรและเป็นพระ และส่งเสริมการบวชเนกขัมมะอย่างไม่หยุดไม่หย่อน จนกว่าจะหมดลมหายใจเข้าออกเป็นเป้าหมาย จึงบอกไว้ ว่าอะไรที่สะดวก อะไรที่สบาย อะไรที่ง่าย อะไรที่ประหยัด อะไรที่ประยุกต์ อะไรที่ประโยชน์สูงสุดมีในสังคม ก็พยายามเป็นส่วนหนึ่งแห่งกิจกรรมนั้นๆให้สาธุชนคนดีทั้งหลายได้ร่วมกิจกรรมกัน อย่างวันอาทิตย์ที่1และที่3ของเดือนก็ฟังเทศน์ฟังธรรม วันอังคารต้นเดือนก็อาราธนานิมนต์คณะสงฆ์ จากวัดที่ต่อเนื่องผูกพัน มาเจริญพุทธมนต์ฉันเพล ทุกวันอังคารต้นเดือน10 รูป เป็นที่สุดของความตั้งใจ วันอื่นใดก็มีภาระผูกพันต่อเนื่องทั้งใกล้และไกล ทั้งในกทม.และต่างจังหวัด เป็นส่วนเสริมเติมแต่งความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน เพราะโลกแห่งความดีงาม เป็นโลกแห่งการพึ่งพา เมื่อเป็นโลกแห่งการพึ่งพา เราจึงเป็นส่วนหนึ่งสนับสนุน เกื้อกูลต่อการอยู่ร่วมกัน ส่วนหนึ่งนั้นมีกินประจำวัน ส่วนสองถ้าเกินก็เก็บเพื่อขาดเพื่อเหลือไว้สำรองไว้ ส่วนสามก็ดูแลสังคม เสียภาษี ส่วนสี่ก็การบุญการกุศล เราแบ่งภาระผูกพันในสังคมนี้นั้นต่อเนื่องกันไว้ บนกรอบกติกาที่มีความชัดเจน ย้ำเด่นในเรื่องของการบวชพระบวชเณร บวชเนกขัมมะเป็นโอกาสที่ควรได้กระทำอย่างยิ่ง เพราะการเติมเสริมความดีแห่งตนของตน เป็นโอกาสที่เราทำได้ทั้งนั้น เพราะเราบอกว่าเราจะเลือกอยู่ เลือกไป และเลือกตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่าเดิม เราจึงหาทางให้กับตนเอง ว่าอยู่เราก็ต้องอยู่อย่างมีความหมาย ไปเราก็ไปอย่างมีความหมาย ถ้าจะอยู่อย่างมีความหมายนั้นเป็นจุดสำคัญอย่างยิ่ง ของเราทุกคน เป็นเป้าหมายของเราทุกวัน เราจึงมีคำว่าบวชเนกขัมมะ บวชสามเณรบวชพระ ไว้ในพุทธศาสนา เพื่อสืบสานศาสนาบุคคล ศาสนาวัตถุ ศาสนธรรม และศาสนพิธีให้ยังอยู่คู่กับพวกเรา เชิญชวนปรารภท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมตามความผูกพันที่มีไว้ ต่อที่ศาลาพระราชทา 365 วันก็มีภาระผูกพันอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน บนกิจกรรมก็มีผูกกันไว้ ว่าทำวัดเช้า ร่วมทำบุญตักบาตร ร่วมทำวัดสวดมนต์ย่อ รับศีลห้ารับศีลแปด รับศีลอุโบสถ ร่วมถวายสังฆทานอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน สุดที่สุดก็ร่วมฟังอรรถฟังธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ตั้งใจกันไว้ ว่าให้ทุกภาคส่วนเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีงาม ทุกภาคส่วนเป็นส่วนหนึ่งแห่งบุญกุศล ทุกภาคส่วนเป็นส่วนดีแห่งความดีของเราทุกคน จึงปรารภสาธุชนคนดีทั้งหลาย ให้มีส่วนรับรู้ และมีส่วนสนับสนุน ตามกำลังภูมิธรรมภูมิปัญญาแห่งตนของตน โลกแห่งความน่าอยู่ก็จะเกิดขึ้น ในเรื่องคำว่าบุญคำว่ากุศล เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ตระหนักที่จะตื่นขึ้นมารับผิดชอบกันอยู่แล้ว แต่มาย้ำมาเตือนกันไว้ เพื่อเลือกทางเดินของตนของตน ว่าเราจะเลือกทางเดินของเราอย่างมีจุดนัดพบ บอกว่าเป็นชาติที่พิเศษสุดคือการเกิดเป็นคน มีทางเลือกแห่งการเป็นอยู่และเป็นอยู่แห่งตนของตนให้ดีขึ้น เรียกว่าจัดสรรตนเองด้วยตนเองให้ดีขึ้น เพราะมีส่วนประกอบต่อเนื่องกันไว้ ถึงย้ำกับท่านทั้งหลายไว้เสมอว่า สถานที่พวกเราก็สะดวก สิ่งแวดล้อมพวกเราก็สะดวก ธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เราก็โอปนายิโก น้อมมาสู่แนวการปฏิบัติแห่งตนของตน โดยพื้นฐานแห่งความดีงามแห่งเราทุกคน บนกิจกรรมที่ทำไว้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย บนเป้าหมายเดียวกันที่อยากให้ทุกท่านทุกคน มีส่วนเสริมส่วนเติมส่วนส่งส่วนหนุน กิจกรรมให้เกิดได้มีขึ้น ในวัดแห่งตนที่ใกล้ชิด เราอยู่ใกล้วัดไหน เราศรัทธาวัดใด เราก็จงมีโอกาสไปร่วมวัดนั้นๆตามกำลังแห่งตนของตนควรได้กระทำ อย่านิ่งดูดาย ให้เห็นความสำคัญแห่งความผูกพัน แห่งการเสริมสร้างความดีงามซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หนังพึ่งเนื้อเอ็นพึ่งกระดูก เขาเราท่านมีส่วนต่อเนื่องกันอย่างนี้ เป็นที่สุดวัดวาศาสนา ก็อาศัยทุกหมู่เหล่าที่มีส่วนรู้รับผิดชอบ รู้และรับผิดชอบว่าเป็นส่วนหนึ่งแห่งการ สร้างหลักจิตหลักใจ ให้เรามีจุดนัดพบ มีจุดสยบเป็นที่แน่นอนคือวัดวาศาสนา จึงมีส่วนกระจายขยายวัดอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน สุดของที่สุด สำนักสงฆ์หนึ่ง วัดหนึ่งสำนักปฏิบัติธรรมหนึ่ง ก็มีส่วนกระจายขยายไว้ อย่างน้อยก็เป็นที่พักนกหนูปูปี เป็นที่พักแห่งสังคมผู้มีโอกาสไปแวะพักตรงโน้นแวะพักตรงนี้ สร้างความร่มรื่นให้กับบรรยากาศสังคมนั้นๆจึงนิยมสร้างศาสนวัตถุให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน เป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคมนั้นๆจะได้ประโยชน์สุขร่วมกัน เพราะนับแต่วัน คนมากขึ้น ที่ประโยชน์ส่วนรวมมันจะน้อยลง จะกลายเป็นเรื่องที่ของแต่ละคน สุดท้ายประโยชน์ส่วนใหญ่มันจะไม่มี ความสะดวกในการจัดกิจกรรม จึงนิยมสร้างวัดสร้างวาสร้างศาสนาด้วย สร้างบุคลากรบุคคลเป็นตัวแทน เป็นเครื่องหมายแห่งศาสนาแห่งเราทั้งหลาย จึงนิยมให้บวชเนกขมะ จึงนิยมให้บวชสามเณรบวชพระ อย่างไม่หยุดไม่หย่อน ถือว่าบวชเกือบทุกเดือน มีที่สุดคือบวชหน้าไฟ บวชลูกบวชหลาน บวชเช้าสึกเย็นบวชเย็นสึกบ่าย และบวชเช้าสึกวันรุ่งขึ้น สุดแท้แต่กำหนดเวลาแห่งผู้เข้ามาบวช ทำอย่างไรคนถึงจะได้เดินเข้าวัด จึงพยายามทำทุกส่วนทุกสัตว์ให้ทุกคนได้เดินเข้าวัด ได้มีเวลาสำรวจตรวจสอบตนของตน ว่าเรามาด้วยอะไร เราอยู่ได้ด้วยอะไร และเราจะไปได้ด้วยอะไร เราต้องถามตัวเราเองสม่ำเสมอ เรามาด้วยอำนาจความดีอันเป็นบุญกุศล เราอยู่ด้วยอำนาจความดีอันเป็นบุญกุศล อันเราจะอยู่ต่อไปได้ก็อยู่ไปได้ด้วยอำนาจความดีอันเป็นบุญเป็นกุศล จึงพยายาม เชิญชวน สาธุชนผู้ใจบุญได้มีโอกาสร่วมสร้างบารมีกัน เป็นพื้นฐานเดียวกัน ศาสนาบุคคลศาสนาวัตถุศาสนาธรรมศาสนาพิธี ให้เกิดให้มีขึ้นที่ศาลาพระราชทานอย่างไม่ขาดสาย 365 วัน ก็มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป นี่เป็นความตั้งใจที่มีส่วนสร้างเสริมเติมแต่ง ความดีงามแห่งเราทั้งหลายร่วมกัน จึงพเดียงให้ผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม อยู่ใกล้วัดใดก็ไปวัดนั้นสะดวกวัดใดก็ไปวัดนั้น เพื่อจุดหมายปลายทางแห่งความดีงามแห่งกันและกัน อยากเห็นทุกคนมีส่วนเดินเข้าวัด เดินไปสู่มีกิจกรรมร่วมกัน สังคมนั้นเป็นสังคมแห่งเอื้ออาทร เป็นสังคมแห่งการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โลกที่ยังมีความน่าอยู่ เพราะโลกนี้นั้นต้องการลักษณะมีน้ำใจ มีคำว่าน้ำใจ มีคำว่าอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างที่เราอยู่ปฏิบัติอย่างนี้ทุกทุกวัน เราเตือนตัวเองว่าเราเลือกทางเดินของตัวเองได้ บนมีกิจกรรมความดีงามร่วมกัน บนข้อปฏิบัติที่เราผูกพัน ทำบุญตักบาตรฟังธรรมะปฏิบัติประจำวัน นี่คือกิจกรรมที่ทรงไว้ แห่งความดีงามที่ศาลาพระราชทานกิจกรรมที่ทรงไว้ แห่งความดีงามที่ศาลาพระราชทาน อย่างมิขาดสาย แม้กันในนั้นก็ยังมีคำว่าเด็กไทยไม่ไกลวัด เชิญชวนให้โอกาสลูกหลานเข้าวัด มีกิจกรรมในวัด ตามโอกาสที่ควรได้เดินเข้าวัด สมัยก่อนนั้น อยู่ที่วัดโพธิสมภรเมืองอุดรธานี กับท่านเจ้าคุณปู่พระอุดมญาณโมรีจันทร์ศรีแสนมงคล มีกิจกรรม เรียนโรงเรียนวันอาทิตย์ ว่าโดยส่วนแล้วจะมีนักเรียนมาเป็นร้อยหลายร้อย เดินเข้าวัดทุกวันอาทิตย์ ภารกิจอย่างนี้เป็นภารกิจแห่งการหนุนเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นความดีงามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อไรที่ไหน ถ้ามีคำว่าเดินทางเข้าวัดบ้าง ข้อปฏิบัติก็จะหนุนเนื่องต่อเนื่องซึ่งกันและกัน ทีก็ใกล้วัดแต่ไม่ได้เข้าวัด ใกล้วัดแต่ไม่ได้เข้าวัด เลยกลายเป็นเรื่องห่างเหิน สุดท้ายคำว่าเต็มส่วนก็ไม่ปรากฏ เพราะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในกิจกรรมนั้นๆไม่ค่อยจะมี หากจะมีอยู่ก็วันประเพณีปฏิบัติ มาฆะปิสาขะอัฐมีอาสาฬหะ เข้าออกพรรษา 12 สิงหา 5 ธันวามหาราช เป็นโอกาสที่เปิดไว้กว้างๆยังพอมีผู้ระลึกถึงความดีงามแห่งองค์ บรมครูของเรา องค์ พระราชาของเรา ยังมีผู้ระลึกถึงความดีงาม ก็ยังมีโอกาสเดินเข้าวัด วันสำคัญสำคัญที่ผูกไว้เพื่อยังความดีให้ความดีปรากฏอยู่ หมู่ท่านผู้ชมและผู้ฟังทั้งหลาย ก็เชิญชวนกันไว้ ให้มีวันนัดพบ เช่นวันคล้ายวันเกิดก็เดินเข้าวัดบ้าง วันโกนวันพระก็รู้นึกคิดทำบุญตักบาตรบ้าง วันที่สุดวันตายของผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย ก็ระลึกถึงรับรู้รับผิดชอบบ้าง เป็นการปลูกฝังการต่อเติมเสริมอายุแห่งกันและกัน เป็นการรักษาไว้ซึ่งความดีงามซึ่งกันและกัน เป็นการเสริมบารมีแห่งตนของตนอย่าได้ประมาท